สวัสดีค่ะ พี่น้องแจ๋วปานทิพย์ค่ะมื่อนี้ล่ำเรื่องลิขิตรักชั่วนิรันดร์นะคะแจ๋วปานทิพย์รับบทเป็นดอกพิกุลค่ะมื่อนี้แสดงอยู่ บ้านเล่ากุดนะคะอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องบรรยากาศดีค่ะ แต่เว้นกับสีเย็นเย็นแต่ตะเว้นเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ากันลงจากเวทีกับสีอบอุ่นพอดี <laughs> ค่ะแล้วก็วันที่ 19 นะคะอยู่ โนนสะอาดอุดรพี่น้องอยู่ไกลไปให้กำลังใจแจ๋วแล้วก็ทีมงานได้เด้อค่ะเด้อ
อ๋อค่ะเมื่อนี้ทีมงานหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์กระทำการแสดงอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศรอบๆทงนาค่ะทงนาบรรยากาศดีแห้งค่ะ พี่น้องค่ะอยู่กับไฮนาเนาะค่ะห่านของเฮาก็ตั้งอยู่กลางไฮนาเลย บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้กะ อากาศก็กำลังพวมสิเย็นๆค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องทางร้อยเอ็ดก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ พี่น้องค่ะก็คือ พี่น้องซื้อบัตร อันนี้กันเข้ามานี่เต็มสังกะสีเลยว่าอันเถอะค่ะ เต็มนั่งเต็มเดินเลยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ต้องให้พี่แอดมินของเฮาไปถ่ายอัน บรรยากาศหน้าเวทีให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่แอดมินไปถ่ายไปค่ะ หน้าเห็นบ่เต็มค่ะค่ะ พี่น้องทั้งร้อยเอ็ดนาห้างบักคักเลยค่ะเทิงอันรางวัลนำใจหน้าเวทีนี่ก็ล้นหลามแห้งค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจที่หมอลำมีแรงสู่ต่อเนาะค่ะเนาะจะได้กะขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องน้ำขิงกัญญาณกะขอบคุณพี่น้องทางร้อยเอ็ดนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับทีมงานหมอลำรัตนศิลป์ของเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มื้อนี้น้องน้ำขิงกะยังรับบทเป็นสอยฟ้าอยู่เนาะค่ะกะ สิว่า อันป้ายแดงเลยก็ได้นะคะเพราะว่าบ่เคยรับบทแบบนี้แล้วก็บ่เคยรำมาก่อนเนาะค่ะก็เพิ่งมาหัดจังไดพ่อแม่พี่น้องก็เป็นกำลังแรงใจให้อีหลาได้เด้อค่ะ
เมื่อนี้น้องอารับบทเป็นองค์ชายมนเทพครับ ลำเรื่องลิขิตรักชั่วนิรันดร์ครับเดิมที่น้องอาจเป็นองค์ชายเจษฎาอีกเมืองหนึ่งบัดที่เนี่ยสลับเปลี่ยนบทบาทมาเป็นองค์ชายมนเทพนะครับเป็นตัวหลักในเรื่องนะครับฝากพี่น้องติดตามในเด้อในลำเรื่องลิขิตรักชั่วนิรันดร์ครับวันนี้เราเล่นอยู่ที่บ้านเล่ากุดครับพี่น้องเมื่อนี้อยู่บ้านเล่ากุดตำบล สวนจิกถ้าน้องอาจจะมาผิดต้องขออภัยพี่น้องนะครับอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ พี่น้องพ้อกันอีกรอบนึงกับรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับในวันที่ 19 นะครับอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็วันที่ 20 พี่น้อง 20 มกราคมที่จะฮอดนี่ครับงานนมัสการพระธาตุเชิงชุมแล้วก็ 21 พ้อกันพี่น้องทั้งสารคามไกลๆมองใดก็ฝากให้กำลังใจน้องอาร์ตน้ำเด้อนะครับ
เล่นมื้อนี้อยู่เล่นอยู่ศรีสมเด็จ ร้อยเอ็ด มื้อนี้แฟนเพลงแฟนคลับมาหลายหลายเต็มสังกะสีอยู่พี่น้อง ผมเล่นเป็นสำลีตลก ช่วงล่ำก็จะเป็นอามาตย์ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนี่หลายเด้อที่ติดตามมือนี้มาให้กำลังใจมากมายซะเหลือเกิน
งานหนาเล่นอยู่ไหนครับ
งานนาเล่นอยู่โนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดอุดร อย่าลืมไปให้ติดตามเด้อพี่น้องเด้ออำเภอโนนสะอาดนั่นนะ วันนี้ก็สิขอตัวไปขึ้นฉากกันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
มื้อนี้รับบทเป็นพระสหายของฝั่งพระเอกครับผม แล้วก็อีกบทบาทหนึงก็เป็นโจรครับ
บรรยากาศเป็นยังไงครับ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ รู้สึกว่าพี่น้องทางร้อยเอ็ดมื้อนี้คึกคืนแห้งครับผม
เขาเล่นอยู่ไหนครับมื้อนี้กลางทุ่งนาเลยบ่
มื้อนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาครับพี่น้องก็ ถือว่า ดีอากาศก็ถือว่าสดชื่นดีครับถือว่าเย็นนิดนึงแต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคครับ
งานหน้าเล่นอยู่ไหนครับ
งานหน้านี้ เขาสิไปทางโนนสะอาดครับผมวันที่19นะครับพี่น้องทางอุดรกะ ไปติดตามให้กำลังใจพวกเฮารัตนศิลป์นำด้วยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆรัตนศิลป์ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้พวกผมทำการแสดงนะครับผมอยู่บ้านเหล่ากุดนะครับผมตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเองนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาแสดงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจครับผมแล้วก็ได้มาไล่รับขวัญน้ำครับผม ยักไง บรรยากาศมื้อนี้นะครับผมคนหลายแห้งครับผมเพราะว่าอาจสิเป็นว่าพอเฮามาเล่นครั้งแรกนะครับผมคนก็เลยหลายนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าพี่น้องให้การต้อนรับรัตนศิลป์ดีมากๆเลยครับผมดีใจแห้งครับงานต่อไปนะครับผมพวกผมจะเล่นอยู่ที่ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็ให้พี่น้องมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกผมอีกแน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะอุ้ยพี่น้องแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็น สาแก้วมือนีน้ำมาเด้อพี่น้อง วันนี้แฟนคลับสาแก้ว ตามมานะคะ แล้วก็วันนี้พี่น้องร้อยเอ็ดก็เต็มค่ะ เต็มพื้นที่การแสดงหมดเลยค่ะโอ้ยพี่น้อง ชื่นใจมากเลยค่ะ อยากเชิญชวนพี่น้องเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้รัตนศิลป์เด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 19 ไปเล่นอยู่อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ เล่นอยู่ทงหน้าพี่น้องเล่นอยู่กลางทงหน้า บูปะไตยังไม่สามารถสวัสดีพี่น้องเป็นพนมมือได้นะคะ เพราะว่ามื้อนี้แฟนคลับเอา แล้วก็ นะคะ ว่าสามารถสวัสดีพี่น้องได้นะคะ แต่ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องหน้าเวที โอ้ยมื้อนี้ โดน
เป็นหยังครับแสดงเป็นหยัง
อ๋อมื้อนี้เล่น
เป็นหยังครับ
แสดงเป็นคุณหญิงอิมอาบค่ะพี่น้องค่ะ ถึงบทลายก็ต้องลายมือนี้ตบเป็นตบค่ะวันนี้นะคะเฮ้ยพี่น้องเขาได้ตบผ่อนหัวหน้าพี่น้อง <laughs> ไม่สามารถมีใครทำได้นะคะ นอกจากเป็ดเมธานีแล้วก็น้องน้ำขิงกัญญารัตน์ค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ มาเป็นกำลังใจนะคะ มาเบิ้งพี่น้อง ปีนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดผู้ให้พลาดผู้นั้นเชยค่ะว่าตามเทรนนะคะ เสียใจด้วยนะคะ เสียใจ
รักกันพี่หมายมันจะมาหา พี่เว้าต่อหน้าให้สัญญาน้องมน